มาลาทีเดียวนี่ถึงกับ คิ้วแตกไปเลยนะครับธนูสิงห์เริ่มจะได้ใจครับโยธาฤทธิ์เบียดเข้าหาอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับต้องชวนทะเลาะไปเรื่อยมีแข้งขวายาวๆนำไปก่อน ธนูสิงห์เองก็น่าจะเร่งร่างจะโมโหเหมือนกันแล้วนะครับพอแตกไปแล้วนะครับในยกที่สองจะทำอะไรต้องรีบทำแล้วนะครับ
มีศอกแล้วก็มีแข้งสาดยาวๆครับลูกถีบนะครับ แข้งขวาสาดเข้าไปครับโยธาฤทธิ์ เจอแข้งซ้ายโต้คืนมาหมัดขวาต่อย ต่อยซ้ายต่อยขวาครับนี่ครับซ้ายคำที่ใบหน้าและขวาลำตัวครับ พยายามมาเป็นไม้คู่ครับหมัดของธนูสิงห์แข้งซ้าย หมัดซ้ายหมัดขวาครับอืมแม่เคาะเข้าไปครับ ตบที่คางตัวเองที่กรามเลยครับบอกมาเลยครับ
มา เอาอีกแล้วนะครับท้าทายกันแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆขยับเข้าไป โอ้โหโยธาฤทธิ์นี่ก็แทงยาวๆไปเหมือนกันธนูสิงห์ก็มีหมัดคอยบวกนะครับ เอาอย่าพลาดนะครับใครพลาดนี่หล่นได้เลยนะครับดูว่าจะแรงด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ เกี่ยวเข้าไปจิ้มลำตัวจิ้มหน้าจิ้มหน้าโอ้โห มาก็มาเป็นชุดแล้วครับ ทั้งลำตัวทั้งใบหน้าแล้วก็จะเจาะยางปิดท้ายด้วย
โอ้ท้าทายกันน่าดูครับอาวุธมวยไทยบนเวทีตอนนี้อ้าวเจอหมัดซ้ายนับเลยครับแม่พยายามผายมือว่าจังหวะลื่นหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
โอ้โห เรียกว่าฮุกซ้ายเข้าไปแล้วครับ มาดูกันแล้วครับ จากนี้ไปนี่เหตุการณ์นี่จะเร้าใจมากขึ้นแน่โอ้โยธาฤทธิ์นี่น่าจะเปิดเกมเต็ม steam แล้วนะครับแบบนี้พลาดโดนหมัดฮุกซ้ายหล่นลงไปให้กรรมการนับนะครับ
และพยายามจะประเคนศอกเลยครับตอนนี้ครับ อ้าวเจอหมัดมาเอียงอีกแล้ว เดินเข้าไปครับเจอแข้งซ้าย โอ้เดินเข้าหาต้องรัดกุมด้วยแหละครับแกสบจังหวะออกได้ดีเหลือเกินครับจังหวะของธนูสิงห์
ตั้งแต่ยกที่สองนี่เริ่มแสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับธนูสิงห์เวลาเลือกนี่เขาเลือกออกนะครับ บวกคอยบวกอยู่เน้นๆกระโดดไปแบบนั้นเลยครับเลยพลาดโดนบวกจนได้ ต้องปล้ำในเบียดเข้าไปธนูสิงห์ก็คอยตั้งเอาไว้ โยธาฤทธิ์พยายามจะเร่งแล้วเลยครับ
ลุยต่อครับเจอซ้ายดักลำตัวหมัดขวาครับน้ำบานตีเข่าขวาวงในประกบได้แทงซ้าย ป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับยาวกว่าสยางครับแต่แหมเจอกำแพงตีด้วยถนัดครับ
เอาละครับต้องพยายามจะเร่งโอ้เห็นช่องแล้วครับ ธนูสิงห์นี่ไม่รีบร้อนนะครับคอยเลือกออกแล้วก็ออกหนักๆนะครับโดยเฉพาะหมัดนี่ทิ่มเข้าไปวงใน ล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับ
ช่วงปลายๆครับยกที่สามนะครับ พยายามเร่งขึ้นมาได้ดีเอาโยนสลับเข่าลอยสั้นเลยครับหมดยกสามพักแป๊บเดียวเดี๋ยวมาดูยกสี่ครับ
ชนเข้าไปกระทุ้งเข่าไปเรื่อยๆอย่าไปล่อนะครับ ดูว่าธนูสิงห์โอ้ได้นับไว้แล้วนะครับไม่มั่วไม่ปะทะแล้วนะครับเลือกออกเลยตอนนี้มีแต่จอยางเอาพยายามจะเล่นเกมล็อกได้ปล้ำได้โอ้ออกมาเล่นเป็นการใหญ่เหมือนกันดูว่าจะตีได้หรือเปล่า ทำท่าจะตีได้เหมือนกันแล้วครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องครับ
อยู่นอกไม่ดีครับกินที่วงในดีกว่าครับพยายามปั๊มในแทงในแทงเข้าไป เขย่าเขย่าตีเข่าขวาครับโยธาฤทธิ์ตีซ้ายอ้าวคึกขึ้นมาคึกขึ้นมา
โอ้โหพยายามจะเบียดเร่งปล้ำในเป็นการใหญ่เลยครับ เก๋าแล้วครับธนูสิงห์นี่ก็ไม่ธรรมดาพอล็อกได้นี่อ้อมหลังเลย ดูนะครับ แล้วก็ เลือกออก ออกซ้ายออกขวานะครับไม่มั่วไม่ปะทะไม่เปิดโอกาสให้โยธาฤทธิ์นี่ได้เบียดถึงตัวแล้วนะครับเข้ามาก็โดนล็อกโดนรวบเอาไว้ก่อนเลยครับ
เร่งต่อครับวงใน แต่ธนูสิงห์ก็ ตั้งรับจับทางแล้วก็ ต้านวงในได้ดีเลยครับจับได้ครับแข้งนี้ พยายามจะตีซ้ายครับโยธาฤทธิ์
โอ้โหถือว่าเป็นงานหนักแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เพราะว่า เอาเลยครับโดนบวกศอก แล้วก็พยายามจะเร่ง มันตีได้ไม่ชัดเจนแล้วครับธนูสิงห์ก็เก๋าด้วยแล้วครับมีลูกขวางลูกตั้งเอาไว้ หมัดหน้าคอยแย่ ดูครับพอเข้าในก็รวบเอาไว้เลยแล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้
อืมครับ
ทำให้โยธาฤทธิ์นั้นก็ตีไม่ถนัดแล้วครับ
ทำให้เกมของโยธาฤทธิ์ที่วางไว้ครับว่าจะกินที่วงในอึดอัดพอสมควรแล้วครับมาถึงหน้าตรงนี้ครับแทงซ้ายตีขวาครับแต่นี่ครับแกพยายามกอดพยายามตั้งเอาไว้ครับไม่ให้ตีง่ายๆธนูสิงห์
ต้องเบียดต้องเดินต้องชนต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วเลยครับมาถึงตอนนี้นะครับโยธาฤทธิ์ ดูนี่แหละครับพอเข้าในก็ล็อกเอาไว้ตามระเบียบแล้วนะครับไม่ยอมให้ตีง่ายๆ
เบียดเข้าหาต่อครับ เจอกำแพงอีกแล้วครับมาแทงไม่ถนัดมา แยกออกมาก่อนครับช่วงปลายปลายยกที่สี่ขยับเข้าไปโยธาฤทธิ์ แหมพอโดนนับแล้วก็ทำให้เกมมันดูยากไปเลยครับ
เกมมันจะเปลี่ยนไปอีกทรงหนึ่งเลยนะโอ้โหช่วงนั้นนี่ดูว่าธนูสิงห์ก็เตะขาต่อยหมัดเรียกว่าพยายามจะเดินเหมือนกันแต่พอได้นับนี่ออกมาชกในเกมตั้งรับ วงในตั้งกำแพงหน้าไว้โยธาฤทธิ์ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วแล้วครับมาถึงตอนนี้ จะปล้ำในไม่ได้ต้องมีหมัดมีศอกแล้วครับ เบียดเข้าไป ดู เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกโยธาฤทธิ์ต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมอย่างเดียวแล้วแล้วครับมาถึงชั่วโมงนี้ไปพลาดโดนนับแบบโอ้โห เรียกว่าน่าเสียดายเลยครับจังหวะลื่นเลยครับแต่กรรมการ นับไปแล้วแหละครับ
อ่ะเดินเข้ามาครับ จำจำเข้ามาครับหมัดขวาแทงซ้ายหมัดขวาไม่ถึงเอาเจอแข้งมาก่อนไม่กอดด้วยแล้วตอนเนี้ยจะเอาหมัดอย่างเดียวครับลูดมาลูดมาแต่ว่าแหมตุ๊กแกเหลือเกินครับเหนียวหนึบ
ธนูสิงห์ก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับโอ้ดู ยังไม่ละความพยายามศอกกลับก็มานะครับฮีรันม้วนแผ่นดิน
ค่ายเดียวกันนะกองฟ้าร้อยละบาทนะศอกกลับอ่ะ
อ่าดูว่าวันนี้จะทำได้หรือเปล่าทำได้นี่ถือว่า ดูดูนะครับก็พยายามจะฮึดอยู่นะครับน่าเสียดายแทนเหมือนกันเลยครับโอ้โหไฟนี้ก็ถือว่าโยธาฤทธิ์ก็ชกได้ดีนะครับ น่าจะมีภาคสองนะมันคาใจแล้วครับไฟนี้
อืม ค้างคาใจแน่นอนครับโยธาฤทธิ์ครับ เดินเข้าไปแต่ว่ายังไม่ปิดประตูนะครับเวลายังเหลือครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ สัปดาห์ก่อนก็มีให้เห็นไปแล้วครับกอดไว้ไม่ให้ต่อยครับ <laughs> แต่ว่าโยธาฤทธิ์บอกว่าจะต่อยครับเดินเข้าไปครับ หมัดซ้ายหมัดขวาเจอแข้งซ้ายขึ้นมา
กาดไม่ตกเลยนะไม่ประมาทเหมือนกันนะครับ ดูนะครับโอ้โหตั้งกำแพงหน้าไว้อย่างเดียวนี่ ทุกอย่างแทบจะจบเลยแต่ก็ยังไม่ละความพยายามนะครับเพราะทีมงานนี่บอกให้เดินให้ต่อยหมัดฟันศอกไปเรื่อยครับ
เออไม่เปิด ไม่เปิดช่องเลยครับ ถีบไว้ครับ ธนูสิงห์ หมัดขวาก็เนี่ยครับได้หมัดเดียวครับแกจับเอาไว้เลยครับเผาเวลาไปด้วยครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับยกสุดท้ายคู่สุดท้ายมหาสงกรานต์สิบสามเมษายนเพชรยินดีครับ ไม่เปิดช่องไฟไม่เปิดโอกาสครับแต่ว่าโยธาฤทธิ์ยังไม่ยอม เตะขวาก็ ต้องหมัดแล้วครับ ชั่วโมงนี้ครับ หมัดก็อ่อนแรงไปแล้วครับตอนนี้ ธนูสิงห์บอกแหม่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีทั้งคู่นะครับวันนี้ครับจะโยนเขาก็โดนถีบไว้อีกครับเอาเตะสักทีแล้วกัน เตะสกัดเอาไว้ครับเข้าไปสาบไม้โดนหมดยกสุดท้ายครับสุหกทั้งคู่เลยครับวันนี้ชกกันออกรถออกชาติเลยครับ ท้ายสุดเดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ สิบสามเมษายนมหาสงกรานต์ครับปีหกหก ในทีมงานของในตัวแทนทีมงานเพชรยินดีนะครับก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยครับ สุดท้ายท้ายสุดไม่มีปัญหาครับเป็นธนูสิงห์บุญลืออะไหล่ยนต์นะครับเอาชนะคะแนนโยธาฤทธิ์ไปได้แบบได้นับครับแล้วก็ ประคองตัวเข้าป้าย